นาทีที่คุณตั้งใจฟัง
สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็น Yamaha เอฟเฟร้องนะครับ
จะนำไปสู่ความเข้าใจที่เปลี่ยนชีวิต
SPX เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ส่งไปทางใต้นะครับ
และวิธีการที่จับต้องได้จริง
จูนโปรแกรมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก่อนที่เราจะไปถึงกุญแจวิเศษทั้งสองดอกนั้น
มาตรฐานของเราคือเก้าเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ด เก้าหกนะครับ
เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า
จริงๆแล้วไอ้เบอร์ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย
อะไรคือสิ่งที่เรียกว่า
มันเป็นต้นตำรับแหละแต่หลายๆที่ก็ไปทำตามแต่บอกได้เลยว่าข้างในโปรแกรมไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ
ตัวบล็อก หรือสิ่งที่คอยขวางกั้นโชคดีของเรา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พลังงานลึกลับจากภายนอก
อ่า test นะครับ นี่
แต่เป็นรูปแบบความคิด ความรู้สึกและพลังงานบางอย่าง
กดใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับซิปกระจาย
ที่เราสร้างขึ้นเองจากภายใน
นี่ Echo
โดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม
โดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว
นี่
และตัวบล็อกแรกที่ทรงอิทธิพลอย่างยิ่งยวด
นะครับเนี่ยง่ายๆเลยกดแบบเนี้ย
จนเปรียบเสมือนกรงขังที่เราสร้างขึ้นขังตัวเองโดยไม่รู้ตัว
เห็นไหมครับปิดใช้งาน
นั่นก็คือ กรงขังแห่งความคิดหรือที่เรียกว่าความเชื่อที่จำกัด
อ่ามันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ออก พอเราใส่ปุ๊บ ใช้ได้เลย
ลองนึกภาพตามดูสมมุติว่า
เครื่องตรวจสอบเช็คใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อน้องเอม น้องเอมเป็นคนเก่ง
ใช้งานได้ทันทีครับ
มีความสามารถรอบด้าน
ใครสนใจก็หนึ่งซาวโปนครปฐมครับ
แต่ลึกๆในใจ
ศูนย์ แปด สองสามสองเก้า
เธอมีความเชื่อฝัง
สองแปด เก้า หนึ่ง ครับ รับประกันให้คุณสามเดือนเครื่องสวยๆครับ
คนอย่างฉันไม่มีวันร่ำรวยได้หรอก หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันไกลเกิน
รับรองว่า
สำหรับคนธรรมดาอย่างฉัน
ใครใช้เอฟเฟกต์ติด mix แล้วมาใช้เอฟเฟกต์นอกแบบนี้นะครับหลงเลยแหละครับ
หรือแม้แต่เพื่อน ที่อย่างฉันมันดวงไม่ดี ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด
เรียบร้อยแล้วครับ
ความคิดเหล่านี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่า
เดี๋ยวจะส่งไปใต้แล้วครับ ขอบคุณครับ